ใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลดีต้องไม่พลาดนะคะกับงาน Grand Opening โครงการ ZENTELIGHT พระราม2มหาชัย ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนี้ ในงานนะคะจะได้พบกับโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย และรับส่วนลดไปอีก 100,000 บาทสำหรับบ้านโครงการ ZENTELIGHT พระราม2มหาชัย ออกแบบสร้างสรรค์โดยบริษัทแอนต้าเอสเซทจำกัด เจ้าของเดียวกับสาครวิลล่า จุดพักรถเดอะสเตชันมีบ้านให้เลือก 2 แบบ คือบ้านเดี่ยวนะคะ ราคาเริ่มต้น 3.89 ล้านบาท และบ้านแฝดเริ่ม 2.99 ล้านบาท ซึ่งบ้านแฝดนะคะจะเป็นสไตล์ modern Japanese 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เน้นการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า พื้นที่ใหญ่เพียงพอ ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ เพดานสูงให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย พื้นที่ข้างบ้านสามารถเดินได้รอบ กำแพงไม่ติดกัน หน้าบ้านจอดรถได้ถึง 2 คัน ZENTELIGHT นะคะ ตอบโจทย์การใช้ชีวิต เน้นเรื่องพื้นที่ใช้สอย ฟังก์ชันการใช้งานด้วยพื้นที่ส่วนกลาง คลับเฮาส์ทันสมัยออกแบบมาเพื่อรองรับกิจกรรมของครอบครัว ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ZENTELIGHT อยู่ทำเลทองย่านพระราม2มหาชัย ใกล้โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน การคมนาคมสะดวก และสำหรับงาน Grand Opening นะคะ โครงการ ZENTELIGHT พระราม2มหาชัย 10 กันยายนนี้ ในงานจะพบกับดนตรีสด ซุ้มเกม อาหารว่าง ของรางวัล โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน ที่สำคัญสามารถลงทะเบียนเข้างาน และแจ้งว่าดูจากช่องทางของมหาชัยเคเบิลทีวี รับไปเลยค่ะ บัตรสุกี้ตี๋น้อย 1 คนต่อ 1 การลงทะเบียน พร้อมรับส่วนลด 100,000 บาทในงานทันที
สำหรับโครงการของเรานะคะ เป็นโครงการชื่อว่า ZENTELIGHT ค่ะจากนี้เราจะอยู่ในเครือของ Anta Asset จำกัดค่ะ ซึ่งโครงการของเราเนี่ยจะเป็นในเครือของสาครวิลล่าวีมิกและเซนเต้ซึ่งเป็นโครงการในเครือของแอนต้าทั้งหมดนะคะ ส่วน ZENTELIGHT นะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งจะมี2 type นะคะ type แรกชื่อว่าโซละค่ะ โซละจะเป็นบ้านแฝดค่ะ จะมีตัว 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และ type ที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าโฮชินะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะสำหรับวันงานนะคะ ในวันที่ 10 กันยานี้นะคะ ก็จะมีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าเฉพาะวันงานค่ะ เพิ่มเติมไปอีก 100,000 บาทนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เข้าเยี่ยมชมโครงการในวันที่ 10 กันยานี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเอ่ยของแถมเอ่ยและมีกิจกรรมภายในงานอีกมากมายค่ะ เรียนเชิญนะคะวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะ เวลาเริ่มต้นนะคะ 15 นาฬิกาจนถึง 18.30 นาฬิกาค่ะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการ ZENTELIGHT โทรศัพท์ 097-910-2222 หรือที่ Line @ytu96760 หรือชมตัวอย่างบ้านได้ที่ www.anta.co.th ค่ะ